สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดโปรเหมือน EP เมื่อวานนะคะ โปรวันแรงงานเนาะ เป็นโปรชุดเซต EP ที่ 252 หรือ 252 นะคะ ราคาเซตละ 170 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ 1 เซตจะมี 4 กระถางนะคะ จะเป็นไม้กระถาง 4 นิ้วทั้งหมดนะคะ วันนี้เป็นบางเซตที่จะคะลูกไม้ชิ้นผ่าไปให้นะคะ ก็จะเป็นลูกไม้ใบหอกแบบนี้นะคะ ปูลงคลิปวันที่ 2 พฤษภานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 3 พฤษภานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ข้างล่างซ้ายมือก็สแกนเข้ามาสั่งซื้อสอบถามกับปูได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ปูก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาบอนสีมาแนะนำนะคะ 1 ชุดจะมี 4 ตัวนะคะ จบครบในชุดเดียวเนาะ ถ้าซื้อแค่ผลิตภัณฑ์ก็โอน 90 บาทไปทาง 100 นะคะ ถ้าซื้อพร้อมชุดเซ็ตก็บวกไปอีกแค่ 70 บาทนะคะ ถ้าสุดคุ้มเลยก็ 3 ชุด 200 บาทรวมส่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซตที่ 1 กันเนาะ เซตที่ 1 กระถางที่ 1 จะเป็นปีกหงส์นะคะ ปีกหงส์นี่โตมาสวยนะคะ ตัวนี้ปีกหงส์นะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 เทพสายรุ้งนะคะ บอนกาบเนาะด่างแบบนี้เลย มันมี 2 ต้นแต่ปูนับแค่ต้นใหญ่เนาะ ปูกลัวต้นเล็กมันอาจกลัวมันตาย เผื่อช่วงนี้มันร้อนเนาะ ก็คือจะนับเป็นต้นใหญ่ไว้ก่อนเนาะ แต่มันก็มี 2 ต้นนะคะเนี่ย เทพสายรุ้ง กระถางที่ 3 จะเป็นเรียกทรัพย์บวกเทพหลงฤดูนะคะ มี 2 ต้น 2 ชื่อใน 1 กระถางนะคะ เรียกทรัพย์กับเทพหลงฤดูนะคะ กระถางที่ 3 กระถางที่ 4 จะเป็นลูกไม้ชิ้นผ่าเป็นใบหอกนะคะ ตอนนี้ลูกไม้ใบหอกมาแรงนะคะ นี่ เซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 เซตต่อไปเซตที่ 2 นะคะ กระถางที่ 1 จะเป็นเพชรพญามังกรนะคะ ดูต้นแม่ได้เลย ตัวนี้ต้นแม่ที่ปูเลี้ยงในตู้ก็คือใบเขาจะใหญ่ใหญ่กว่านี้เยอะมากนะคะ ลวดลายเขาก็จะออกมาตอนโตเต็มที่นะคะ เพชรพญามังกรนะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นศิลาหุ้มทองฟอร์ม 3 ต้นในกระถางนะคะ 3 ต้นในกระถางนะคะ ศิลาหุ้มทองนะคะ กระถางที่ 2 กระถางที่ 3 จะเป็นเรนูนครนะคะ เรนูนคร ใบนี้ วันส่งอาจจะเฉาเนาะเป็นใบเบี้ยล่างสุดเลย ถ้าเฉาปัวออกให้เนาะ ถ้าเหลืองนะคะ เรนูนคร กระถางที่ 3 กระถางที่ 4 ลูกไม้ใบหอกนะคะ ก็เป็นตัวเดียวกับเซตที่ 1 เนาะ นี่นะคะ เซตที่ 2 นะคะ เซตที่ 2 เซตต่อไปเซตที่3นะคะ กระถางที่1จะเป็น สีพนมมาศนะคะ ไม้ด่างใบกลมนะคะ นี่สีพนมมาศนะคะ กระถางที่1กระถางที่2จะเป็นกำเนิดทรัพย์นะคะ กำเนิดเงินกำเนิดทองนะคะ ชื่อเป็นมงคลนะคะ ปลูกติดบ้านไว้ นี่นะคะ มงคลดีนะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ อันนี้ ใบใหม่ล่าสุดนะคะนี่ ด่างนะคะ อันนี้ก็ด่าง สาวนครชัยศรีนะคะ กระถางที่3กระถางที่4ตัวนี้จะเป็นใบหอกด่างนะคะ ต้นแม่เขาสวยมากปู ไม่มีรูปให้ดูเลย นี่นะคะ นี่ ใบใหม่ล่าสุด เซตที่3นะคะ เซตที่3เซตต่อไปเซตที่4นะคะ กระถางที่1จะเป็น หงส์ดารุณคู่กับ กระบี่นายร้อยนะคะ หงส์ดารุณคู่กับกระบี่นายร้อยนะคะ2ต้น2ชื่อใน1กระถาง กระถางที่2จะเป็น มงกุฎราชันนะคะ ฟอร์ม2ต้นในกระถางก็ด่างทั้ง2ต้นเนาะ อันนี้ใบเผือกนี้ถ้าเขาช้ำน้ำครูก็ตัดออกให้นะ เพราะมันเป็นใบล่างๆนะคะ ไม่มีผลเนาะ มงกุฎราชัน กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นณเมืองจันทร์นะคะ ไม้กัดสี size up ได้แล้วนะคะ ณเมืองจันทร์นะคะ กระถางที่3กระถางที่4จะเป็นสบายนางฟ้านะคะ เนี่ยก็จะด่างทุกใบเลยโอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ ริมขอบฟ้านะคะ ริมขอบฟ้าเป็นไม้ด่างนะคะนี่ ริมขอบฟ้านะคะ นี่ตัวนี้ก็ผ่ามาก็เปอร์เซ็นต์ด่างก็มีไม่เยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ด่าง แต่นี่ด่างทุกใบนะคะ ริมขอบฟ้านะคะ เซตที่4นะคะ เซตที่4เซตต่อไปเซตที่5นะคะ กระถางที่1สีพนมมาศนะคะ สีพนมมาศไม้ด่างใบกลม กระถางที่1กระถางที่2จะเป็นยาย่านะคะ ยาย่าไม้กัดสีเนี่ย ช่วงนี้ร้อนนะคะ มันก็จะกัดสีออกมาดีเนาะ นี่นะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็น ยักษ์ติชดาคู่กับหนุมานเชิญธงนะคะ ใบนี้ก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะคะ นี่2ต้น2ชื่อใน1กระถางนะคะ เป็นไม้เก่าทั้งคู่ กระถางที่4ตัวนี้จะเป็น เทพสายรุ้งคู่กับง้าวกวนอูนะคะ2ต้น2ชื่อใน1กระถางนะคะ เทพสายรุ้งกับง้าวกวนอูนะคะ เซตที่5นะคะ เซตที่5เซตต่อไปเซตที่6เป็นเซตบอลกาบนะคะ เซตบอลกาบเนาะ เซตที่6กระถางที่1จะเป็น พญานาคราช มี 4 ต้นเลยนะคะเป็นฟอร์มกอน่าจะเป็นลูกเป็นหลานเขานะคะเนี่ย นี่นะคะเพราะว่าตัวนี้ไม่แน่ใจเป็นแม่ไหมเหลือใบเดียวเนาะแต่อันนี้มันเหลืองนะคะ เนี่ยเป็น4ต้นในกระถางนะคะเอาไป up size กระถาง5กระถาง6ได้เลยเนาะ พญานาคราชนะคะกระถางที่2พญามุจรินตัวนี้ความสวยจะมาตอนโตเต็มที่นะคะกัดสีสวยมากนะคะนี่นะคะพญามุจรินกระถางที่2กระถางที่3เทพนาคานะคะบอนกาบหน้าเข้มๆแบบนี้เลยนะคะเทพนาคากระถางที่3กระถางที่4เทพอักษรานะคะด่างทุกใบใบใหม่ก็ด่างนะคะนี่ไซส์ก็ประมาณนี้ เซตที่6นะคะเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะกระถางที่1จะเป็น สาวนครชัยศรีนะคะอันนี้ด่าง half เลยหลอดใหม่ ยังไม่กลางนะคะสาวนครชัยศรีกระถางที่2ชายชนนะคะแดงแป๊ดๆดูหลอดใหม่เป็นฟอร์ม2ใบ1หลอดนะคะชายชนนะคะกระถางที่2กระถางที่3เป็นเพชรมณฑลนะคะ2ต้นในกระถางเนาะนี่นะคะเพชรมณฑลกระถางที่3กระถางที่4อุ้มทองนะคะฟอร์ม3ต้นในกระถางอุ้มทองอุ้มเงินอุ้มทองนะคะชื่อเป็นมงคลนะคะนี่ เซตที่7นะคะเซตที่7เซตต่อไปเซตที่8นะคะกระถางที่1จะเป็นเทราปตีนะคะนี่นะคะไม้สวยอีกหนึ่งตัวเลยนะคะเทราปตีใครเคยเลี้ยงแล้วจะรู้นะคะว่าความสวยเขามีในตัวของเขาจริงๆนะคะเทราปตีนะคะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นหนุมานเผาลงกาจะเป็นตัว original นะคะเป็นตัว original เนาะมี2ตัวนะคะที่สวนจะมีตัวหน้าเดิมนี้กับตัวของอาจารย์เสริมนะคะทรงใบเขาจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนาะสีก็ใกล้เคียงกันแต่ไม่เหมือนนะคะนี่หนุมานเผาลงกา กระถางที่3จะเป็นนนทเขตนะคะฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะนนทเขตนี่อันนี้เหมือนติดป้ายมาเนาะ2ต้นในกระถางนะคะกระถางที่4นี่จะเป็นลูกไม้ใบหอกนะคะนี่ เซตที่8นะคะเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9เป็นเซตบอนเก่าเนาะ กระถางที่1จะเป็นนางมนโทนะคะนางมนโทโตมาสวยนะคะตัวนี้ นางมนโทนะคะกระถางที่1กระถางที่2ยักษ์นิลละเอกตัวนี้ก็สวยนะคะโตมาหน้าเขาก็จะกัดลวดลายออกมาเนาะนี่นะคะยักษ์นิลละเอกกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นพลักนะคะฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะพลักนะคะตัวนี้ก็ลวดลายเขาก็มาตอนโตเต็มที่เหมือนกันนะคะปลูกเป็นฟอร์มกอสวยมาก กระถางที่4จะเป็น ประชาคู่กับสุนทรภู่นะคะนี่ ไม้เก่าทั้งคู่นะคะ เซตที่ 9นะคะเซตที่9เซตต่อไปเซตที่10นะคะ เมื่อวานใครไม่ทันเซตสบายนางฟ้าเนาะวันนี้มีมาแบ่งอีกหนึ่งนะคะกระถางที่1นะคะสบายนางฟ้าฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะหน้าเริ่มกัดแล้วนะคะนี่ชอบแดดนะคะตัวนี้ได้แดดดีก็จะกัดหน้าสีแดงออกมาเนาะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นจันทโครบฟอร์ม2ต้นในกระถางตัวนี้ก็ชอบแดดนะคะได้แดดก็จะกัดออกเป็นสีชมพูมานะคะไม้เก่าเนาะจันทโครบ กระถางที่3ก็ไม้เก่าเป็นนางสุชาดานะคะนางสุชาดากระถางที่3นะคะ กระถางที่4จะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ฟอร์ม3ต้นในกระถางนะคะฟอร์มกอเลย3ต้นในกระถางนะคะ ไม่ใช่ลูกเนาะตอนปลูกใส่กันนะคะ3ชิ้นผ่าเนาะนี่นะคะกุมภาพันธ์นะคะเซตที่10นะคะเซตที่10เซตต่อไปเซตที่11นะคะกระถางที่1จะเป็นสีพนมมาศไม้ด่างใบกลมนะคะนี่ สีพนมมาศนะคะกระถางที่1กระถางที่2เทพหลงฤดูนะคะบอนกาบด่างแบบนี้นะคะสวยนะคะนี่ นะคะเทพหลงฤดูกระถางที่2กระถางที่3เดือนกันยายนฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะกันยายนนะคะ2ต้นในกระถาง กระถางที่4จะเป็นพรนับพันนะคะบอนกาบนะคะหน้าเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนมากก่อนหน้านี้จะเป็นพ่อพันธุ์ผสมเกสรของที่สวนนะคะไม้ตัวนี้นี่นะคะพรนับพันเซตที่11นะคะเซตต่อไปเซตที่12ก็เป็นเซตบอนเก่านะคะ ก็จะส่วนมากจะเป็นฟอร์มกอเนาะ กระถางที่1เป็นไนมันปืนยาวนะคะฟอร์ม3ต้นเลยอันนี้น่าจะเป็นลูกเขา เนี่ยหน้าเขาก็จะกัดแดงออกมาเขาจะกัดเยอะกว่านี้อีกนะคะถ้าโตเต็มที่ไนมันปืนยาวนะคะ3ต้นเลยกระถางที่2จะเป็นทศกัณฐ์เป็นฟอร์ม1ต้นนะคะแต่หน้าเริ่มมาแล้วนะคะทศกัณฐ์นะคะยักษ์ทศกัณฐ์เนาะ นี่นะคะกระถางที่2กระถางที่3ไก่ทองประเสริฐก็ฟอร์ม3ต้นในกระถางนะคะนี่ ไม้เก่าที่สวยอีก1ตัวเลยนะคะไก่ทองประเสริฐนะคะ3ต้นในกระถาง กระถางที่4จะเป็นยุทธหัตถีนะคะไม้เก่า โตเต็มที่ก็จะกัดออกมาสีชมพูเนาะนี่นะคะ2ต้นในกระถางนะคะ เซตที่12นะคะเซตที่12สำหรับวันนี้นะคะปูก็มีชุดเซตนะคะมาแบ่งปันทั้งหมดเลย12เซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ